สำหรับตัวเก็บประจุไฟฟ้าหรือ capacitor เนี่ยนะครับเราก็สามารถใช้มิเตอร์ดิจิตอลตัวนี้วัดได้ ตัวมิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยจะวัด capacitor ได้สูงสุด 4,000 ไมโครฟารัดนะครับ ตัวนี้ 470 ไมโครฟารัดนี่ก็วัดได้สบายนะครับ พอมาดูตัวนี้ 10,000 ไมโครฟารัดเนี่ยตัวนี้วัดไม่ได้ละ 10,000 นี่ค่าความจุของ capacitor ตัวนี้มันมากเกินกว่าความสามารถของตัวมิเตอร์ดิจิตอลตัวนี้ที่จะวัดได้ ห้ามเกิน 4,000 ไมโครฟารัด ส่วนต่ำสุดเนี่ยไม่ระบุไว้นะครับ ก็คือถ้าต่ำมากๆมันก็ไม่ขึ้น capacitor หรือ C ตัวนี้นะครับ ค่าที่เราอ่านก็คือมี 2 ค่านะ ค่าแรกคือค่าโวลต์หมายถึงว่า capacitor ตัวนี้ใช้กับแรงดันไฟฟ้าได้ 400 โวลต์เต็มที่นะครับ แต่โดยทั่วไปเวลาเข้าไปใช้งานเนี่ย อย่างเช่น ตัวนี้ทนไฟ 400 โวลต์ก็ไม่ใช่ว่าจะไปใช้กับไฟ 400 โวลต์เลยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ค่าโวลต์ตัวนี้จะต้องสูงกว่าค่าแรงดันไฟประมาณอย่างน้อยก็คือ 10%แหละนะครับ ส่วนตัวนี้คือค่าความจุของ capacitor ที่เราจะวัดวันนี้นะครับ ค่าความจุที่เขาเขียนเป็นรหัสตัวเลขทำไมถึงบอกรหัสตัวเลข เพราะว่ามันเป็นรหัสเลข 3 หลัก เวลาอ่านค่าต้องอ่านจากรหัสตัวเลขออกมา อย่างเช่น 105 ก็อ่านเป็น 10 เลข 5 ตัวที่ 3 นี่ก็ใส่ 0 ต่อไปอีก ใส่ 0 เติมต่อไปอีก 5 ตัว ก็คือ 1 ล้านนะครับ ก็เป็น 1 ล้านแล้ว1ล้านหน่วยเป็นพิโคฟารัด1ล้านพิโคฟารัดเราแปลงออกมาเป็น เราแปลงหน่วยเป็นไมโครฟารัดก็จะได้เป็น 1 ไมโครฟารัด ในการวัด capacitor เราจะตั้งมิเตอร์มาที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ จากนั้นหน้าปัดมันก็จะโชว์ขึ้นมา auto มีหน่วยตัวนี้ขึ้นมาให้เราสังเกต หน่วยตัวนี้เขียนว่า NF หรือนาโนฟารัดนั่นเองนะครับ 1 ไมโครฟารัด auto อยู่แล้วนะครับ ตั้งมิเตอร์ที่ C แล้วก็วัดเลย 1 ไมโครได้เท่าไหร่ ได้ 0.97 ไมโครฟารัด ถ้าตัวเลขมันวิ่งเพื่อนๆก็กดตรงนี้นะครับ ปุ่มสีขาวนะ จะเห็นว่าตัวเลขมันจะค้าง ปล่อยสายออกมา ตัวเลขก็ยังค้างหน้าจออยู่ 0.979 ไมโครฟารัด ก็คือ 1 ไมโครฟารัดนั่นแหละนะครับ ก็จะเห็นว่าในการวัด capacitor 1 ไมโครฟารัดก็จะได้ค่าออกมา ซึ่งเราอ่านค่าออกมาก็จะเป็นค่าใกล้เคียง แบบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติ เบนนิกนะครับ C หางหนูคุณภาพดีนะตัวนี้นะ ใช้ในงานเครื่องเสียงนะครับ ต่อกับลำโพงนะ เป็นตัวที่ทำหน้าที่คัดกรองความถี่ไปเข้าลำโพงนะครับ ค่าก็คือ 4.7 ไมโครฟารัด 250 โวลต์ ตัวนี้ไม่มีขั้วนะครับ ถ้ามีขั้วเขาจะมีสัญลักษณ์บอก ในการวัดก็ง่ายๆนะครับ เราตั้งมิเตอร์ที่ C ขึ้นมา auto อยู่แล้ว เราก็วัด 4.7 ไมโครฟารัด ขึ้นมาเท่าไหร่ 4.8 นะครับ กดโฮลไว้ 4.83 ไมโครฟารัด เห็นว่าอ่านค่าออกมาได้ใกล้เคียงนะครับ 4.7 แต่ว่าวัดออกมาได้ 4.8 นะ โอเคนะครับ capacitor แบบนี้เขาเรียกว่าอิเล็กโทรไลต์นะครับ ก็คือมันจะมีขั้ว แถบนี้คือขั้วนะครับ ขั้วหมายถึงว่าขาเนี่ยเวลาใช้งานจะต้องไปต่อกับไฟลบนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็นขาที่ไปต่อใช้งานกับไฟบวก ก็คือเขาเรียกว่า C มีขั้วนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกับชี้ออกไปที่ขาลบนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็นบวก ในการวัดนะครับ ก็แนะนำให้วัดให้ตรงนะครับ ถามว่าวัดไม่ตรงมันได้ไหม มันได้แต่ว่าบางตัวมันจะมีปัญหานะครับ พวก C ค่าน้อยๆมันจะมีปัญหา เอาสายดำวัดขาลบ ส่วนสายแดงแล้วก็วัดกับขาบวก วัดปุ๊บถ้าค่ามันเยอะก็รอนานนิดนึงนะครับ มันก็กำลังชาร์จประจุ แล้วก็คำนวณประมวลผลอยู่ขึ้นมาแล้ว 470 ไมโครฟารัดขึ้นมาที่ 0.451 หน่วยเป็นมิลลิฟารัดนะครับ นี่เลยครับ capacitor ที่ใช้ในพัดลมนะ ตัวนี้ 1.5 ไมโครฟารัดเรามาวัดดูว่าตัวนี้มันได้เท่าไหร่ เราก็ตั้งอยู่ที่ C อยู่แล้วนะครับ แล้วก็วัด ที่ขั้ว2ขานี้นะครับ C ตัวนี้ไม่มีขั้วนะครับ เราก็วัดได้เลย ค่า 1.5 ไมโครฟารัดปรากฏว่าขึ้นมาที่ 0.677 ไมโครฟารัดไม่ถึง 1 ไมโครฟารัดนะครับ ค่ามันลดนะครับแบบนี้ บางคนบอกไม่ต้องวัดหรอก อ้วนแล้ว อ้วนแล้วรูปๆดูก็นูนออกมาแล้ว ไม่ต้องวัดก็ได้เปลี่ยนเลย แต่ว่าเราวัดดูก็ดีนะครับ ตัวนี้เป็น capacitor หรือตัวเก็บประจุอิเล็กโทรไลต์นะครับ มีขั้วนะ ขาที่อยู่ด้านแถบนี้ก็คือขาลบ คือขานี้นะครับ ส่วนอีกขาหนึ่งก็เป็นบวกนะ เวลาใช้งานใส่ผิดขั้วไม่ได้นะครับ เสียเลยนะ ตัวนี้เนี่ยมันนูนนะครับ คือมันบวมอ่ะ เนี่ยเราลูบๆดูเนี่ยมันบวม มันบวม เราไปว่าดูว่ามันเสียหรือเปล่า ค่าความจุของ capacitor ตัวนี้คือ 150 ไมโครฟารัด ส่วน 450 โวลต์นี่คือค่าทนแรงดันนะครับ ค่าทนแรงดันหมายถึงว่าเอาไปใช้กับแรงดันได้ไม่เกิน 450 โวลต์ ส่วนตัวนี้คือค่าความจุมัน เวลาวัด C มีขั้วก็แนะนำให้แตะให้ตรงขั้วนะครับ สีดำแตะขาลบ สีแดงแตะขาบวก แล้วก็วัดดู ขึ้นมาเท่าไหร่ โอ้โห ขึ้นมาเท่าไหร่ครับ 67 นาโน แต่ตัวนี้ 150 ไมโคร เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับ คือหน่วยนาโนกับไมโครเนี่ย หน่วย 2 หน่วยเนี่ยต่างกัน 1,000 นะครับ 1 ไมโครฟารัดเท่ากับ 1,000 นาโนฟารัด 1 ไมโครเท่ากับ 1,000 นาโน ตัวนี้ 150 ไมโครฟารัด วัดออกมาได้ โอ้โห นิดเดียวเองนะครับ 67.3 นาโนฟารัด ค่ามันน้อยมากนะครับ คือคาดเคลื่อนไปเยอะเลย อันนี้ก็คือมันเสียนะครับ ส่วน capacitor ที่เป็นชนิดอิเล็กโทรไลต์ตัวนี้เนี่ย 220 ไมโครฟารัด ส่วนค่าทนโวลต์นี่คือ 50 โวลต์นะ ค่าทนโวลต์นี่เราวัดไม่ได้หรอกนะ ที่เราวัดคือวัดค่าความจุ 220 ไมโครฟารัดตรงนี้นะ ก็ส่วนใหญ่เวลาเราวัดถ้าเป็น capacitor แบบมีขั้วนะ จริงๆวัดไม่ตรงขั้วมันก็วัดได้นะ แต่ว่าให้มันเป็นมืออาชีพหน่อยนะครับ ก็คือสายดำแตะขั้วลบ สายแดงก็แตะขั้วบวกนะ 220 ไมโครฟารัด มันจะขึ้นช้าหน่อยนะ ขึ้นมาที่ 216 อันนี้คือข้อความจริงของมิเตอร์ดิจิตอลในการวัดนะครับ มันจะวิ่งอย่างนี้นะ เพื่อนๆก็กะเอาแล้วกันว่าประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 214 215 ใช่ไหม จาก 220 ก็คาดเคลื่อนหายไปเท่าไหร่ 5 ไมโครฟารัดก็ใช้ได้นะครับ ข้อดีของอิเล็กโทรไลต์ C อิเล็กโทรไลต์คือค่าความจุมันทำขึ้นมาให้มากๆได้นะเนี่ยอย่างตัวนี้ไม่รู้ใครเคยใช้อย่าง 15 ฟารัดนี่คือเท่าไหร่ครับ 15 ฟารัดเนี่ยถ้าทำเป็นไมโครฟารัดคือ 15 ล้านไมโครฟารัดนะ1ล้านไมโครฟารัดเท่ากับ 1 ฟารัดเพราะฉะนั้น 15 ฟารัดก็คือ 15 ล้านไมโครฟารัดขณะที่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ 2,200 ไมโครเองห่างกันไหมล่ะเราจะวัดค่า 2,200 ไมโครฟารัดดูนะครับ ตัวนี้ก็ วัดตามขั้วนะครับสายดำแตะขั้วลบสายแดงแตะขั้วบวก ก็ดูว่ามันขึ้นมาไหมถ้าค่าความจุยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งขึ้นช้านะครับขึ้นมา 2.039 แต่ตัวนี้จะเป็นหน่วยมิลลิฟารัดมันวิ่งก็กดไว้เลยนะครับ หน่วยเป็นมิลลิฟารัดถ้าเราทำเป็นไมโครฟารัดก็เอาพันคูณเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็น 2,043 ไมโครฟารัด แต่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ 2,200 ไมโครฟารัดวัดได้ 2,043 ไมโครฟารัดอันนี้คือการใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดคาปาซิเตอร์
การใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดคาปาซิเตอร์ถ้าเป็นคาปาซิเตอร์แบบไม่มีขั้วก็สามารถวัดได้เลยนะครับส่วนคาปาซิเตอร์ที่มีขั้วก็ควรวัดให้ถูกต้องตามขั้วและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเรื่องหน่วยของคาปาซิเตอร์หากไม่เข้าใจหน่วยคาปาซิเตอร์อาจจะทำให้เราเกิดความสับสนได้นะครับข้อดีของมิเตอร์ดิจิตอลคือสามารถวัดค่าความจุออกมาเป็นตัวเลขได้เลยซึ่งต่างจากมิเตอร์แบบอนาล็อกสำหรับในคลิปต่อไปจะเป็นการใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดไดโอดและทรานซิสเตอร์อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ